All that scratching is making me itch.
สวัสดีเพื่อนๆนะคะ Red Rose Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น pick a card นะคะ เราจะมาดูกันนะว่าทำอย่างไรนะคะ เขาถึงจะกลับมาหาเรานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแนวโน้มในการเพิ่มโอกาสก็ได้นะ ที่ทำให้เขาหันกลับมาสนใจที่เราอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ โดยไพ่นะคะจะเป็นการดูแบบ general นะคะ ดังนั้นอาจจะไม่ตรงกับทุกคน ถ้าเพื่อนๆดูไปสักพักนึงแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องของเราสามารถปิดคลิปได้ ไม่จำเป็นต้องพยายามดึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะ ให้มาเป็นเรื่องของตัวเองเนาะ ถ้ามันไม่ใช่เราก็ปิดได้เลยนะคะ เพราะว่าการดูในที่นี้มันเป็นพลังงานโดยรวมเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากดูที่มันมีความแม่นยำนะคะ หรือมีความเฉพาะนะคะ แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ จะมีความแม่นยำมากกว่าที่เป็นวันที่เดือนปีเกิดของเรานะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยากดูดวงกับminkนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะที่ แอท ไซน์ red rose tarot เพื่อดูรายละเอียดในการดูดวงได้นะคะ แล้วก็การดูในคลิปนี้จะมีทั้งหมด สาม กองด้วยกันนะคะ ไพ่กองที่หนึ่งค่ะ กองที่สอง แล้วก็กองที่สาม นั่นเองนะคะ เพื่อนๆสามารถตั้งสมาธินะคะ แล้วก็นึกถึงคนคนนั้น ไพ่กองไหนที่รู้สึกว่าดึงดูดมากที่สุดก็สามารถเลือกกองนั้นแล้วก็ข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณและเขานะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะ ทำอย่างไรนะคะ ถึงจะกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นนะคะ mink ขอดูความรู้สึกก่อนละกันเนาะ ความรู้สึกของคุณนะคะ คนที่เลือกกองหนึ่งที่มีต่อเขานะคะ ความรู้สึกของเรานะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็น The Hangman ค่ะ The Fool หัวกลับค่ะ แล้วก็ Ten of Coins นะคะ แบบหัวกลับ แล้วก็เป็น Four of Cups นั่นเองนะคะ คราวนี้ในส่วนของความรู้สึกนะคะ ในส่วนของเรานะคะ ต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลานี้มี The Hang นะคะ The Hangman ขึ้นนะคะ ก็คือเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์มันมีการนิ่งกัน มีในเรื่องของการหยุดชะงักนะคะ ออกแนวว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้มีการพัฒนานั่นเองนะ อาจจะเกิดจากตัวเราก็ได้นะคะ ที่เลือกจะไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ แต่การที่เราไม่เลือกทำอะไรนะคะ นั่นหมายถึงตัวเราเองก็ยังจมอยู่กับเรื่องเดิมๆนะคะ ยังเสียใจอยู่ในเรื่องเดิมๆ ออกแนวว่าเราก็รับความจริงไม่ได้นะคะ มันก็เลยเป็นการที่เราเนี่ยเหมือนกับแขวนแขวนความรู้สึกของเราไว้นะคะ กับเหตุการณ์เดิมๆ สถานการณ์เดิมๆ แต่ก็ไม่สามารถที่จะหลุดนะคะ ออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้ได้นะคะ คราวนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้มันเป็นได้ตั้งแต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีความจริงจังสักเท่าไหร่นะคะ ออกแนวว่าเป็นการ เอ่อเป็นความสัมพันธ์ที่คุยหลายคนแบบนั้นก็ได้นะคะ ออกแนวทีเล่นทีจริงนะคะ เหมือนกับว่าถ้าคุยแล้วรู้สึกโอเคสนุกดีนะคะ แต่ว่าไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะมีการพัฒนาในอนาคตนะคะ อีกทั้งนะคะ ตัวคุณก็มีความรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ ออกแนวว่า เหมือนกับมีความมีอีโก้สูงในระดับหนึ่งด้วยนะคะ ไม่ค่อยรับฟังคุณเท่าที่ควรนะคะ เวลาที่เหมือนกับคุณพูดอะไรหรืออธิบายอะไรนะคะ เขาก็จะเหมือนกับค่อนข้างเชื่อในความคิดของเขามากกว่านะ คราวนี้ถ้าถามว่าตัวคุณนะคะรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ คือไพ่มันขึ้นว่าคุณรู้สึกเบื่อนะคะ กลายเป็นว่ามันไม่ได้รู้สึกเชิงแบบรักคิดถึงนะ แต่คุณรู้สึกเบื่อนะคะ อาจจะเบื่อด้วยความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เบื่อที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันนิ่งและพัฒนาไม่ได้ เพราะมีใครสักคนไม่จริงจังแล้วก็ไม่รับฟังนะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของเขาบ้างนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราเป็นอย่างไรบ้างคะ เป็น Four of Swords ค่ะ The Star ค่ะ Magician หัวกลับค่ะ แล้วก็เป็น King of Swords นั่นเองนะคะ คราวนี้ถ้าถามว่าคนคนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเราบ้างนะคะ คือด้วยความที่เป็น Four of Swords นะคะ มินก็เลยมองว่าตัวเขาเองก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันนิ่งมากเช่นกันนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือต่างฝ่ายต่างเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ คราวนี้ตัวเขาเองนะคะ ออกแนวว่าอาจจะมีความไม่พร้อมนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ ยังมีความรู้สึกว่าหวงในเรื่องของความโสดนะคะ รู้สึกว่าเอ้ยการเป็นโสด หรือการที่เราไม่ผูกมัดในเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะ มันก็แฮปปี้สำหรับเขาในระดับหนึ่งก็ได้นะคะ ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับอยู่คนเดียวก็ได้ หรือไปใช้เวลานะคะกับคนที่เขารู้สึกสบายใจ อาจจะเป็นเพื่อนสนิทเขานะคะ เป็นคนในครอบครัวของเขาก็ได้ หรือไปในสถานที่ที่เขารู้สึกว่าอยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วแฮปปี้แบบนั้นก็ได้นะคะ คราวนี้ในความสัมพันธ์ตรงนี้ตัวเขาเองก็มองว่าเขาเนี่ยเหมือนกับไม่ได้จะจริงจังในความสัมพันธ์มากนักนะคะ มันก็เลยทำให้มันเหมือนกับเวลาที่เขาอะรู้สึกดีกับคุณ เขาพยายามที่จะทำดีใช่ไหมคะ พยายามที่จะดูแลเอาใจใส่นะ จนทำให้คุณก็รู้สึกว่าเขาน่ะชอบคุณนะคะ แต่พอบทที่คุณจะเหมือนกับจริงจัง จะพัฒนาความสัมพันธ์ คุณก็จะรู้สึกได้ว่าเขาเริ่มมีระยะห่างนะ เขาก็เริ่มถอยออกไป ดังนั้นบางคนเลยอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ความรักแบบ friend zone ได้เช่นกันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวพอถ้าเกิดสมมติเขาหายไปสักระยะแล้วคุณก็เริ่มมีระยะห่าง คุณเริ่มถอยเดี๋ยวสักพักก็อาจจะพยายามกลับไปดึงในความสัมพันธ์ตรงนี้ให้คุณกลับมาอีกครั้งได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะถ้าถามว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ ด้วยความที่มันเป็น King of Swords นะ คือเขาเองเนี่ยจะ ออกแนวว่าพยายามที่จะใช้เหตุผลในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ จะคิดอะไรตามหลักความเป็นจริงแล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีการเหมือนกับเอออยากจะยื้ออยากจะดึงนะ แต่ตอนนี้เขาอาจจะเลือกอยู่นิ่งๆ พยายามจะอยู่เฉยๆนะคะ พยายามที่จะควบคุมความรู้สึกของตัวเองให้ไม่ทำอะไรมากไปกว่านี้นะคะ แม้ว่าเขาอ่ะจะยังรู้สึกว่าอยากที่จะดึงคุณกลับมาในความสัมพันธ์ก็ตามเนาะ คราวนี้นะคะเรามาดูกันต่อเนาะว่าทำอย่างไรนะคะ เขาถึงจะกลับมา ทำอย่างไรนะคะ เขาถึงจะกลับมาสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งค่ะ เป็น King of Coins ค่ะ The Lover หัวกลับค่ะ Hierophant ค่ะ แล้วก็เป็น Queen of Coins นะคะ เขาขยายค่ะ The Lover ค่ะ The Lover หัวกลับหมายถึงอะไรคะ เป็น World นะคะ คราวนี้ในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าถามว่าเราควรจะทำตัวอย่างไรด้วยลักษณะหน้าไพ่นะคะ คือมันมีไพ่คู่ขึ้นมาเนาะ ตัวที่เป็นแบบว่า King นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นแบบ Queen นะคะ ขึ้นมาพร้อมกันนะ ทั้งนี้มันเลยออกแนวเป็นในเรื่องของความเท่าเทียมก็ได้นะคะ คือเหมือนกับว่าเราสองคนจะต้องมีบางอย่างที่คล้ายกันนะคะ ถึงจะสามารถดึงดูดกันกลับคืนมาได้อีกครั้งนะคะ การคล้ายกันในที่นี้นะคะ เช่นถ้าเกิดตัวเขาเนี่ยเป็นระดับ King of Coins นะคะ สมมติว่าเขามีในเรื่องของหน้าที่การงานที่ดี มั่นคง เป็นคนที่จริงจังในเรื่องของการทำงาน นั่นหมายถึงเราต้องมีการแสดงออกหรือการปรับการใช้ชีวิตของเรานะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็จริงจังในเรื่องของการทำงานมากเช่นกันนะคะ หรือถ้าเกิดตัวเขาเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการเงินนะคะ มีความรู้ในด้านนี้เราอาจจะต้องไปหาความรู้ในด้านนี้เช่นกันนะคะ รวมถึงถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า เอ่อเป็นคนมีเสน่ห์อะไรแบบนี้ เราอาจจะต้องมีการปรับตัวเองนะคะ ให้เหมือนกับว่าบุคลิกดูดีน่ามองนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เป็น Queen of Coins นะคะ คือต้องบอกว่าออกแนวว่าสวยและรวยมากนะ ด้วยลักษณะไพ่ใบนี้นะคะ คือเอ่อรูปร่างนะคะ จะต้องแบบดูดีนะ บุคลิกดีนะคะ อีกทั้งเนี่ยยังเป็นคนเก่งหาเงินเก่งได้ด้วยนะคะ ดังนั้นออกแล้วออกแนวว่ามันจะต้องมีในเรื่องของความที่เสมอภาคหรือการเท่าเทียมนะคะ หรือถ้าเกิดว่า ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ มีใครคนหนึ่งที่อาจจะยังไม่พร้อมจะจริงจัง นั่นหมายถึงเราเองก็ต้องอาจจะเบรกใจของเรานะคะ ว่าเราเองก็อาจจะยังไม่สามารถจริงจังได้นะคะ คือมันต้องมีในเรื่องที่เหมือนกันนั่นเองนะคะ คราวนี้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแน่นอนในความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะมีใครสักคนมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะ รู้สึกว่าไม่น่าจะทำแบบนี้ ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมานะคะ ดังนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าตรงนี้มันคือการตัดสินใจที่อาจจะตัดสินใจผิดนะคะ ให้เราจบทุกสิ่งทุกอย่างลงนะคะ เป็นแบบ world นะคะ จบทุกอย่างค่ะแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นกับเรื่องใหม่ๆเหตุการณ์ใหม่ๆไม่ต้องไปจมอยู่กับเรื่องเดิมๆอีกแล้วนะคะดังนั้นนะคะการที่เหมือนกับเราในบางคนจะมีการคิดวนไปวนมาอยู่กับเรื่องเก่าๆเดิมๆอะไรแบบนี้นะคะว่าอยากจะกลับมาอยากจะเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็ตามตอนนี้ให้เหมือนกับเน้นมาที่ตัวเองก่อนนะคะพัฒนาให้เราอยู่ในเลเวลเดียวกับเขาก่อนนั่นเองนะคะโอเคเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก pick a card นะคะกองที่หนึ่งถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าตัวเองมีเรื่องราวแบบนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะคะแต่การดูเป็น general เนาะดังนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะก็เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะโอเคแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ mink ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปอื่นเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะเรามาดูกันเนาะสถานการณ์ความรักนะคะทำอย่างไรเขาถึงจะกลับมานะคะก่อนอื่นขอดูความรู้สึกความคิดของแต่ละคนก่อนนะคะความรู้สึกความคิดนะคะขอเริ่มจากคนที่เลือกกองที่สองก่อนนะเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะตอนนี้เรามีความคิดหรือว่าเรารู้สึกอย่างไรบ้างคะ เป็น Three of Cups นะคะแล้วก็เป็น Hermit ค่ะ เป็น Justice ค่ะแล้วก็เป็น Six of Wands นะคะคราวนี้ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะเรารู้สึกอย่างไรนะคะอย่างแรกเลยนะในบางคู่ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้มีการจบแบบขาดกันซะทีเดียวนะคะที่แบบว่าอุ๊ยเราจะไม่คุยกันเราจะไม่เจอกันนะคะเพราะว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้บางคนเนี่ยออกแนวว่าเป็นการลดระดับความสัมพันธ์นะคะให้อยู่ในฐานะของการเป็นเพื่อนกันนะคะหรือในบางคนเนี่ยคือยังจะต้องมีการพูดคุยหรือยังมีการสื่อสารมีในเรื่องของการปรึกษาหรือทำอะไรร่วมกันก็ได้นะคะดังนั้นมีเลยมองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้เราสองคนน่ะยังพอพูดคุยกันได้อยู่บ้างนะคะยังพอที่จะเป็นเพื่อนกันได้นะคะและปัญหาที่มันเกิดขึ้นดูเหมือนว่าตัวคุณยังอยากที่จะกลับไปในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆนะคะซึ่งอาจจะเป็นปัญหาก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวในตอนที่เรามีความสุขก็ได้นะคะทำให้คุณเองก็ยังอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันกลับคืนมาอีกครั้งนะคะแต่ตัวคุณก็มองว่าในความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเกิดว่าจะมีการกลับมานะคะตัวคุณมองว่าเป็นความสัมพันธ์ตรงนี้จะต้องพัฒนาได้นะคะเป็นแบบ justice นะคะมีความเคลียร์มีความชัดเจนนะคะความสัมพันธ์จะต้องมีความแฟร์นะสำหรับทั้งสองฝ่ายนะคะอีกทั้งต้องเหมือนกับได้รับการยอมรับนะจากคนรอบข้างด้วยคือเป็นการคบกันแบบเปิดเผยนะคะดังนั้นตัวคุณเองถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไรนะคะดูเหมือนว่าคุณเองยังมีความรู้สึกว่ายังอยากที่จะปรับตัวยังอยากที่จะอดทนหรือพยายามเข้าใจในส่วนของตัวของคนที่คุณนึกถึงหรือคนที่คุณรักนั่นเองนะคะโอเคคราวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะแล้วตัวเขานะคะรู้สึกอย่างไรกับเราบ้าง ตัวเขารู้สึกอย่างไรกับเราบ้างคะ เป็น Knight of Swords นะคะ แล้วก็ Ten of Swords ค่ะ แล้วก็ Page of Coins นะคะ แล้วก็เป็น Strength นะคะ แบบหัวกลับนั่นเองเนาะ อันนี้ถ้าดูจากหน้าไพ่โดยรวมเนี่ย ดูเหมือนของคุณนะบรรยากาศค่อนข้างจะดีกว่านะคะ แต่ว่าไพ่อาจจะเป็น Vice Versa ได้นะ สามารถสลับกันได้เหมือนกันนะคะ อันนี้อย่างของเราเนี่ยออกแนวว่าเราเองก็เหมือนกับยังเป็นเพื่อนกับเขาได้นะ ยังนึกถึงเขานะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะมีการเหมือนกับปรับความเข้าใจ แล้วก็ยังอยากที่จะพยายามไปต่อในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อย่างน้อยก็เหมือนกลับมาคุยกันก่อนก็ได้ในฐานะของการเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะให้มันโอเคมากขึ้นนะคะ แต่ขณะเดียวกันตัวเขานะคะเป็น Knight of Swords นะคะ ช่วงนี้อารมณ์ของเขาจะมีในเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดง่าย ใจร้อน มีในเรื่องของความแปรปรวนนะคะ ไม่ว่าเขาจะแสดงออกหรือไม่ก็ตามนะ แต่ว่าในตอนนี้ค่อนข้างมีความหุนหันพลันแล่นนะคะ อาจจะด้วยเขามีความรู้สึกไม่ดีนะคะ เป็นแบบ Ten of Swords นะคะ รู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวังนะคะ ก็คืออาจจะจากปัญหาเดิมๆนะคะ ที่เราเคยมีปัญหากับเขานั่นเอง ทำให้เขาตอนนี้รู้สึกเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์นะคะ กลายเป็นว่าเหมือนเขาเนี่ยรู้สึกเป็นผู้ถูกกระทำแบบนั้นก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย เพราะว่าคุณทำบางสิ่งบางอย่างทำให้เขารู้สึกเสียใจนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการทะเลาะกันก็ได้นะ แล้วก็อาจจะใช้คำพูดที่แบบทำให้รู้สึกเสียใจประมาณนั้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ โอเค คราวนี้นะคะเรามาดูต่อว่าแล้วทำอย่างไรนะคะ เขาถึงจะกลับมานะ เราควรทำอย่างไรนะคะ เขาถึงจะกลับมา เป็น Eight of Swords ค่ะ Emperor ค่ะ Two of Swords ค่ะ แล้วก็เป็น Knight of Cups นะคะ คราวนี้ในความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ ตัวเขาเองก็มีความสับสนความลังเลอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะทำอย่างไรดีนะคะ ดูเหมือนเขาอาจจะยังตัดสินใจเหมือนกับยังตัดสินใจไม่ได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อยู่ในช่วงของการคิดนะ แล้วก็ของการทบทวนอยู่นะคะ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นในเรื่องของ Emperor นะคะ ก็คือเป็นในเรื่องของอีโก้สูงก็ได้นะคะ คือมีความมั่นใจในตัวเอง มีในเรื่องของอีโก้เข้ามานะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายที่ทำให้เขารู้สึกเสียใจนะคะ ตัวเขาก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เอ้ย ฉันเป็นถึง The Emperor เลยนะ ทำไมเธอถึงทำกับฉันแบบนี้ อย่างนั้นก็ได้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นในสิ่งที่เขารู้สึกว่าคุณกำลังมีการโกหกหรือปิดบังอะไรเขาอยู่นะคะ หรือการที่คุณไม่พูดความจริงหรือบอกอะไรไม่หมดนะคะ ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเสียใจนั่นเองนะคะ ถ้าถามว่าจะทำอย่างไรให้คนคนนี้กลับมานะคะ Knight of Cups นะคะ คุณจะต้องกลับไปง้อนะคะ กลับไปมอบความรู้สึกดีๆให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นการเอ่อเข้าไปอยู่ใกล้ๆเขา พยายามเข้าหาเขานะคะ หรือถ้าคุณไม่กล้าแบบ พูดออกมาชัดเจนว่าอยากจะขอโอกาสอะไรแบบนี้อาจจะเป็นการแสดงโดยการใส่ใจเขาเป็นพิเศษก็ได้นะคะว่าเรายังรักแล้วเราก็ยังแคร์นะคะอย่าทำให้เหมือนกับต้องไปเคลียร์ปัญหาในเรื่องที่เขาสับสนอยู่ในเรื่องที่เขามีความกังวลหรือไม่ไว้ใจในสิ่งที่เราพูดหรือเราทำนะคะเหมือนกับค่อยๆดูแลความรู้สึกของเขาไปก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันดีมากขึ้นนั่นเองนะคะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก pick a card นะคะกล่องที่สองเนาะก็ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องราวแบบนี้สามารถเข้ามาแชร์ประสบการณ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่ใต้คลิปแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกด subscribe ให้กับ mink ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ mink เนาะเพราะว่าพอ mink เห็น subscribe ขึ้นนะ mink ก็รู้สึกว่าโอเคแบบยังอยากที่จะทำต่อเพราะว่ายังมีเพื่อนๆที่แบบเออยังคอยดูเรายังแบบไลค์ให้ยังเข้ามาดูยังกด subscribe นะคะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปอื่นเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะคะเรามาดูสถานการณ์ความรักนะคะว่าทำอย่างไรนะเขาถึงจะกลับมาหาเรานะคะเป็นการเพิ่มแนวโน้มและการความสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้เขารู้สึกอยากกลับมาหาเรามากขึ้นนะคะก่อนอื่นเดี๋ยว mink ขอเริ่มดูที่ความรู้สึกของแต่ละคนก่อนนะคะเพราะว่าไพ่อาจจะเป็น vice versa สามารถสลับกันได้เนาะดังนั้น mink จะเปิดทั้งสองฝั่งนะคะขอเริ่มจากฝั่งของเราก่อนนะคะสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่สามตัวเรามีความรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างนะคะมี Judgment ค่ะแล้วก็มี Ten of Cups นะคะ Seven of Coins ค่ะแล้วก็เป็น Two of Coins นั่นเองนะคะคราวนี้ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะตัวเราเป็น Judgment นั่นหมายถึงว่าเรายังมีความรู้สึกว่าอยากที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยตายไปแล้วจบลงไปแล้วนะคะหรืออาจจะมีการแยกทางกันเหมือนต่างฝ่ายต่างไปนะคะให้กลับมาคืนดีกันอีกครั้งหรือเป็นการกู้สถานการณ์นะคะที่เคยแย่ๆต่อกันให้กลับขึ้นมาแฮปปี้มากขึ้นนั่นเองนะคะแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเป็นแบบ Ten of Cups นะคะนั่นหมายถึงว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะมีในเรื่องของคนรอบข้างที่ก็ที่เข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะเช่นเพื่อนสนิทของเราคนในครอบครัวของเราบรรดาพี่น้องพ่อแม่ก็ได้ที่อาจจะไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ที่มีระหว่างเราและเขานะคะก็เลยอาจจะทำให้กับส่งผลอาจจะทำให้เหมือนกับส่งผลในเรื่องความสัมพันธ์เราได้ด้วยเช่นกันหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือมีใครสักคนออกแนวว่าเป็นคนเจ้าเสน่ห์ก็ได้นะคุยหลายคนนะคะออกแนวว่าอาจจะเป็นการคุยที่ไม่ได้จริงจังก็ได้แต่ว่ามีคนเข้าหามีการคุยหลายคนในความสัมพันธ์แล้วความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็เลยทำให้เหมือนกับมีการทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้นะคะอาจจะมีการเหมือนคุยหลายคนแอบคุยกันลับๆไม่เปิดเผยนะคะพอแบบมันมีการรู้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเสียไปด้วยนะคะคราวนี้ตัวเราเองนะคะก็เริ่มมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อรู้สึกเบื่อเหมือนกันนะที่สถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะ ออกแนวว่าอยากอยู่นิ่งๆแล้วเหมือนกันนะคะ ไม่อยากที่จะทำอะไรต่อ แต่เอาเข้าจริงๆมันเหมือนกับเราเองก็ยังอยากจะยื้อยังอยากจะดึงความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เผื่อว่ามันจะมีโอกาสให้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้อีกครั้ง กลับมาคุยกันอีกครั้งนะคะ หรืออย่างน้อยเนี่ยกลับมาคุยกันในฐานะแบบเพื่อนก็ยังดีนะคะ คราวนี้เรามาต่อในส่วนของเขาบ้าง ในส่วนของตัวเขานะคะ รู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ เสียงจะดังนิดนึงเนาะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ อาจจะแบบเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบานะ คราวนี้นะคะ ตัวเขารู้สึกอย่างกับเราอย่างไรบ้างนะคะ เป็น Knight of Coins นะคะ Knight of Wands หัวกลับค่ะ แล้วก็เป็น Five of Wands นะคะ หัวกลับแล้วก็เป็น Five of Swords นะคะ คราวนี้ตัวเขารู้สึกอย่างไร ตอนนี้คือด้วยตัวเขาเองอาจจะมีท่าทีที่นิ่งมากๆแล้วนะคะ เหมือนกับว่าเขาอยู่ในพื้นที่ของเขานะ แล้วเขาก็ไม่ทำอะไรเลยในความสัมพันธ์นะคะ ปล่อยให้ความสัมพันธ์ที่มันเคยเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้น คือถ้าเกิดคุณสองคนยังมีการพูดคุยกันอยู่บ้าง เขาก็จะให้พูดคุยในเลเวลเดิมๆนี่แหละ ก็จะไม่ได้มากกว่านี้ หรือถ้าเราสองคนห่างกันไป ตัวเขาก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรนะ ไม่ action อะไรในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ คราวนี้ปัญหาที่เกิดขึ้น mink เลยมองว่าเป็นในเรื่องของความเจ้าชู้ก็ได้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของอีโก้ มีในเรื่องของความเจ้าชู้นะคะ ที่รู้สึกมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ คือจากหน้าไพ่ของทั้งคู่เลยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการคุยหลายคน มีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่จริงจัง ที่เล่นทีจริงนะคะ เหมือนกับไม่พัฒนาความสัมพันธ์ แต่กลายเป็นฝ่ายเขานะที่กลับรู้สึกว่าคุณนะคะอาจจะมีคนอื่นเข้าหาหรือคุณมีคนอื่นก็ได้ เพราะเป็นความรู้สึกที่ฉันถูกแย่งของรัก ฉันถูกแย่งคนรักนะคะ ก็เลยทำให้ตัวเขาเองรู้สึกผิดหวัง แล้วก็รู้สึกเสียใจมากๆนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อเนาะว่าแล้วทำอย่างไรเขาถึงจะกลับมานะคะ คือดูจากสถานการณ์เนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกับว่า ตัวเราอาจจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะคุยหลายคนนะ แล้วตัวเขาก็เลยรู้สึกไม่โอเค เพราะว่าไปได้ยินข่าวอะไรบางอย่างมาก็ได้เนาะ แต่ว่าไพ่เป็น vice versa สามารถสลับกันได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆลองดูตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ โอเค คราวนี้เรามาดูว่าทำอย่างไรนะคะ เขาถึงจะกลับมา ทำอย่างไรนะคะถึงจะกลับมานะคะ อย่างแรกเนี่ยคือตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันออกแนวไม่ได้มีความจริงจังสักเท่าไหร่นะ อีกทั้งตัวเขาอาจจะไปได้ยินข่าวอะไรนะคะที่เป็นเรื่องราวเก่าๆของคุณก็ได้นะคะ เช่นอาจจะรู้สึกว่าคุณกลับไปหาคนเก่าๆไหมนะคะ หรือเป็นปัญหาในเรื่องของคุณมีคนคุยหลายคนแล้วมันเป็นปัญหาเดิมๆที่เขารู้สึกไม่โอเคนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันยังเกิดปัญหานี้อยู่การกลับไปเนี่ยสุดท้ายมันก็จะจบแบบเดิมกับความสัมพันธ์แนวเดิมๆอยู่ดีนะคะ ดังนั้นแล้วตัวเขาก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่แฟร์สำหรับเขา มันทำให้ตัวเขาเลือกที่จะนิ่งนะ แล้วก็ปล่อยให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆโดยไม่ทำอะไรนะคะ ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะแก้ให้สถานการณ์ความรักมันดีขึ้นนะคะ อย่างแรกเราอาจจะต้องไปเคลียร์นะคะ ปัญหาเก่าๆของเราก่อนนะ คือถ้าเกิดเราเคยมีปัญหาหรือมีประเด็นไหนกับเขานะคะ เราจะต้องเหมือนกับพยายามทำให้มันดีขึ้น แล้วก็ เหมือนกับว่าทำให้เขารู้สึกว่ามันจะไม่เกิดปัญหาในทำนองนั้นอีกนะในเรื่องระหว่างเรา หรือถ้าเกิดคุณมีคนเก่าๆพัวพันกลับมาก็ตามคุณอาจจะต้องไปเคลียร์คนเก่าๆของคุณก่อนนะคะ อีกทั้งต้องทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีความยุติธรรมหรือความแฟร์นั่นเองนะคะ คือถ้าเกิดว่าเขาทำสิ่งดีๆแบบไหนให้คุณนะคะ คุณเองจะต้องมีการทำสิ่งดีๆแบบนั้นกลับไปให้ด้วยเช่นกันนะคะ เช่น ถ้าเขามีความจริงจังเราก็ต้องจริงจังนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเขา offer ในเรื่องของเวลาในเรื่องของเงินนะคะ เราเองอาจจะต้องมีการ offer กลับไปบ้างนั่นเองนะคะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือเคลียร์ปัญหาเก่าๆนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีความเท่าเทียม แล้วก็ตัดสินใจให้มันเด็ดขาด อย่าปล่อยให้สถานการณ์นะคะ มันเหมือนกับยืดเยื้อออกไปเรื่อยๆนะคะ เคลียร์เลยว่าจะเอายังไง แล้วก็ลุยตามสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ โอเคเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก pick a card นะคะ กองที่สาม ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องราวแบบนี้สามารถเข้ามาพูดคุยนะคะ กันที่ใต้คลิปได้เลยเนาะ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ทำ time stamp ให้กับ mink ด้วยนะคะ ในทุกๆครั้งนะจ๊ะ แล้วฝากเพื่อนๆนะช่วยกด subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ mink ในการทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปอื่นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ